ไหนครับ
สวัสดีครับผมเสือสองเลลาวัยมวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลาวัยมวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
พังงาครับ
อยู่ที่เดิมมีใครมาช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมตอนนี้
ครับ ก็มีพี่ๆในค่ายครับ
พวกพี่เพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
เออสิบห้าย่างสิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ใบปอนก็สี่สิบสี่สี่สิบห้าครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยขวาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับแสนเหลี่ยมนะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ยังเลยครับ
ครั้งแรกเลย แล้วเราได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ได้ดูแล้ว
ศึกษาแล้วมวยสไตล์อะไร
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์ไป เดี๋ยวมีอะไรแก้ไขวุ้นทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ครับ ต่อยรังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
ตำนานสยาม
เปมั่ง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนไป วันนั้นแพ้แบบไหนเบียดกันหรือขาดเลย
น่าจะขาด
อืมขาดเลยไปแพ้โอ้แพ้ไปเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สิบสี่สิบเอ็ดครับ
อ่าวันนี้ต่อยเวทที่
สี่สิบเอ็ดจุดห้า
ที่ วันถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินนิดครับ
ประมาณ
ขีดสองขีดครับ
ก็คือเหมือนขยับร่างกายตอนเช้านะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
พอมา
พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
คุมมาสี่ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
ยี่สิบเก้า
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
อ๋อว่าคนสงขลาช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ